จังได๋ฮู้หนาว
สวัสดีทุกคน <laughs> ตอนนี้หนาวแฮงมาฮอดเมืองรองแล้วเนาะเดินทางออกจากบ้านไอ้คำศรีละแต่ว่าบ่ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปหยังเลยมาแบบทุลักทุเลไปเบิ่งอยู่ซองโต้ยเด้อว่าเหตุการณ์เกิดอีหยังขึ้นได้ระหว่างทางมา <laughs> วุ่นวายอีลึกคึกอีลึงตึงนังขนาดตอนนี้เรามาฮอดเมืองรองแล้วเรามาแวะกินข้าวสวยอยู่เมืองรองเนาะเราสิเดินทางไปเมืองสิงห์เนาะแล้วก็สิไปพักอยู่เมืองสิงห์คืนหนึ่งหลังจากนั้นก็สิเดินทางไปหลวงน้ำทาเนาะเอ้ยพ่อใหญ่แล้ววันนี้อ่ะสักครู่เอาก่อน
นี่เดี๋ยวพูดก่อน
หิวข้าวสักครู่หิว
หิว ตุลีบ่หิว
<laughs> แล้ว พวกเขาที่พากันไปซื้อไข่ไปฝากให้แม่เลยเนาะเลย
แล้วก็คุณหน่อยเพิ่นนั่นเนาะ
แม่นแล้ว สิเอามือจับสิเลยบ่ฮ้อนเลยยื้อจับให้โอ้
เออกินรถเอารถเอารถสั่งให้ละฮะ
อุ่น จับแบบบ่ฮ้อนเลยเย็นแฮง
เออแม่ จับแบบบัวฮ้อนเลยเพราะว่า
<laughs> มันเย็นแฮง
อากาศหนาวแฮงอะทุกคน
โอ้ยโจสั่นจนสั่น
แต่ก็มีแฮงในน้ำฮ้อนน่ะนี่
มื้อนี้สิบห้าองศาเด้อทุกคนอันนี้เป็นข้าวซอยเมืองรองเนาะเป็นข้าวซอยเมืองรองหนาวให้หนาวอ่ะ
ซามาริโน
อ่าเอาให้ตุลี่
ดูดิ
กินอยู่ว่า
เอาไปทางนี้มา
เอาตุลี่บุกินเอาตุลี่บุกินเดี๋ยวไอ้ตุ้ยกับไอ้อู้กิน
บ่กินแล้วมาแบ่งค่อยก็ได้
ไปทางนี้นี่หนาวเลยเนาะ
อ่าแม่นหนาวแฮง
ทางนี้หนาวเลย
เดี๋ยวสิพากันกินข้าวซอยก่อน
บ่กินวะตุลี
ป้าไม่อยากบุกินวะไม่อยากบุกินข้าว
เอาบ่อยากเข้าแล้ว
ไม่อยากคือบุกินข้าวตุลี่
มาเดี๋ยวค่อยสิเหมาสองถ้วยเลย
อืม
เอาเลย
เอาเลยนี่อันนี้ข้าวซอยเนาะ
บ่กินแท้ๆเนาะอืมนั่งอันนี้เราเป็นอันนี้
ชิมก่อน อืมเดี๋ยวต้องใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งปรุงหน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวสิพากันกินอันนี้ละสิไปซื้ออ่าไข่เมืองรองฝากไปให้แม่จันกินเนาะเพราะว่าอู้กินแล้วรู้สึกว่าแซ่บแฮงอยากซื้อมาฝากให้แม่กินแต่ว่าสิคันสุดท้ายเอาแบบเอาเมือให้แม่กินเลยนี่คือสิบ่ได้เนาะเพราะว่าเอาเมือแบบเอาเมือน้ำอู้นะเพราะว่าเครื่องหลายแฮงก็เลยสิฝากขนส่งเมือให้เนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อนตัวนี้ว่าตัวตัวนี้เฮาสิมาซอกซื้อไข่ตอนนี้เฮาบ่จื้อเฮือนบ่แม่นละตัว
น่าจะห้อมนี้ห้อมนี้แหละ
แม่นเนาะตัวนี้เหรอโอ้โอ้แม่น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 นี่เข้ามาเฮือนเอื้อยเพิ่นโอ้มื้อนี้บ่ตากไข่ฟ้าบ่แดด
เฮ้ยเราบ่อยู่นี่วะเบา
เอื้อยบ่อยู่เฮือนว่ะ
ข่อยสิมาซื้อไข่นำเรา
สิมาซื้อไข่อ๋อซื้อไข่แด้
มีบ่ไข่
ฮะหมดแล้วว่ะ
หมดแล้วแหละไข่ฝนตกไปเลยบ่มีแล้วนะ
โอ้โหหมดละ
มันสิไปซอกใส่ละบัดนี้
ไปซอกใส่นอกวันนี้เนาะเดี๋ยวไปเฮือนทางนั้นก็ได้ตัวเขาเห็นเพื่อนนั้นอยู่เบิ่งเครื่องพวกเฮา
แถวนี้บ่มีบ่อนขายแล้ววะ
ตามเฮือนที่เขาเจ้าเฮ็ดเท่าเลยเนาะไปถามเบิ่งเนาะ
เพื่อนเขาอยู่วันเป๊ะครับของการบ้านนี่ก็คือว่านี่นะ
อ๋อลองไปเบิ่งเนาะของอันเอื้อยหมดแล้วแม่นบ่ป้ามันแซ่บเด้ซื้อไปกินแล้วป้าบอกแซ่บๆแล้วก็เลยว่าสิมาซื้ออีกของเอื้อยเรานะแซ่บอีหลีเด้ไปกินเอาไปกินอยู่อ่าเมืองเมืองครอบครัวไอ้คำสีกับมักแท้มักว่าไข่เมืองรองไม่เคยเป็นที่สองรองใครนี่ของกันนะอ๋อของกันมา
ดิการบ้าน
อืมโอ้มื้อนี้เขาเรียกฟืนบ่เปิดเลยเอาที่ถามทางใดน้อบ่มีหยังติโดย
บ่ฮู้ธรรมดาก็อยู่ตัวแคมน้ำมันหลาย
แม่นอู้ก็บ่เห็นไผเลยบ่มี
ตลาดมีบ่วะตลาด
บ่มี
สุพอแล้วไผก็เฮ็ด
ได้ขายดี แพงแล้วก็เอาไปตลาดไปมื้อแรกก็หมดมื้อแรกไปมื้อเช้าก็หมดมื้อเช้าคือว่าแหละมันได้ขายดีเด้
อ่า
แต่มันได้ขายดีแฮงเนาะ
แม่จันบ่มีบุญได้กินไข่เมืองรองซ้ำหมดละ
<laughs> ขอบใจหลายซั่นน่ะ
เจ้าเจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้า
ทุกคนปกติอยู่เมืองรองนี่หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ดไข่
แม่นคันยามฟ้าแดดนี่มีหลายคันฟ้าแดดมื้อใดมาช่วงมันแดดนี่
เออ แต่ว่า เพิ่นว่าฟ้าแดดสี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดนำแม่เนาะ
แม่น
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วกินพร้อมขายพร้อมเอาไปขายตลาดแล้วก็
ขอขอบใจหลายแม่
เฮ็ดมันก็บ่แพง
ขายหมดเลยเสียน่ะเฮามาเลาะถามซื้อของผู้ใดก็บ่มี <laughs> อ่าแม่
เกมเกมเกม
แม่จันบ่ได้กินก็บ่พวกเราคิดว่าพวกเรากลับมาแล้วจั่งสิซื้อเพราะว่าพวกเราซื้อไปมันก็กรีดเครื่องอะนะตอนนั้นนะแบบว่าเครื่องเรามันหลายซี้นะถ้าอยากให้แม่ได้ชิมเด้เพราะว่ามันแซ่บอีหลีนะมันแซ่บแรงเพราะว่าอ่าอยู่มีหมดเมืองรองนี่มีแต่หมู่บ้านนี้เฮ็ดไข่เพราะว่าเนื่องจากว่าอันเขาเฮ็ดแล้วก็มันแซ่บแล้วก็ไปขายตลาดก็หมดคันว่าเฮ็ดแล้วก็บ่เอาไปตลาดก็จะมีคนมาเอาอยู่ซี้นะอันนี้ก็เป็นบ่อนเมืองเป็นเมืองรองนะบ่อนที่อ่ะเคยมาถ่ายกินข้าวฟืนนี่หยังหั้นแหละ
ข้อยว่ามันน่าจะมีวิธี
นี่ที่หยัง
ใส่ดอกไฟเอาดอกไฟกับเจ้าใส่ไก่น้อยเนาะ
บ่บ่แต่ว่าจะอย่าลืมว่าดอกไฟกับอ่าแสงแดดธรรมชาติมันได้อันนั้นต่างกันเดะ
ต่างกันอยู่แต่มันจำเป็นเด้ซั่นน่ะ
บ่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 แซ่บเฮ็ดให้ผลิตเฮ็ดให้คุณภาพของไข่เมืองรองบ่คือเก่าจะเสียเสียชื่อเสียงละ
ไหน
แท้
ไปนำไทยมาทันสาวคู่ซั่นน่ะ
ไปมานี่เดินทางสู่เมืองสิงห์ ตอนนี้เราก็จอดพักรถเนาะเพราะว่าเราขี่รถมาดนแล้วก็ตัวก็ไป <laughs> ไปยิงกระต่ายเนาะ <laughs> แล้วก็ทุกคนเห็นบ่สังเกตเห็นภูอยู่เมืองรองบ่ภูอยู่เมืองรองนี่สิเป็นภูที่สลับซับซ้อนกันและแต่ละหน่วยภูหั้นน่ะเบิ่งฝั่งนั้นน่ะคือแบบเหลือป่านี่น้อยเดียวแล้วกายนั้นก็จะเป็นภูที่ปลูกยางพาราแล้วก็ปลูกอ้อยเนาะตามที่ทุกคนเห็นเป็นสีขาวๆนั่นก็คือเป็นการปลูกอ้อยของสาวของประชาชนเนาะอันที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็คือต้นอ้อยทั้งหมดเลยเนาะนี่คือต้นอ้อยทั้งหมดแล้วคุณอันนั้นคือกันภูฝั่งนั้นคือกันมองนั้นสิเป็นแบบสลับซับซ้อนกันไปหมดแล้วก็
แม่นแม่น แม่นแล้ว
มันมันมันเป็นสีเหลืองๆอันนั้นคืออ้อยอ้อยมันจะแก่หมดละอันนั้นอ้อยมันจะแก่ละทางนี้ก็คือกันทางนี้เขาก็ปลูกอ้อยหมดนี่เขามากับเสี่ยวส้มเนาะ <laughs> ไปเบิ่งดูซองตัวเดียวทุกคนเพราะว่าสภาพรถนี่
มันหาได้บ่ได้ง่ายๆเด้อ
สิมุนแล้ว
อ้าวยังบ่มุนเทื่อบ่บาปสมยังสู้ได้อีกยาวนาน
หนาวเบิ่งกระเป๋าอู้กับเปื้อนหมด
ต้องเปื้อนอยู่ฝั่งนั้นเปื้อนแท้ๆ
อืม นี่ก็เปื้อนหมดนี่นี่ทุกคนเห็นบ่
โอ้ทุกคน
มันเปื้อนหมดเลยนะเห็นบ่นี่มันเปื้อนหมดเลยเขานำสาคูบุทันแล้วสาคูรีบรีบรีบไปก่อนละ
สาวครูสุดยอดเลยขี่รถนี่
อืม
ไวไว
หนาวอ่ะ
โคตรเลย
<laughs>
โคตรหนาว
หนาวแฮงอากาศเบิ่งเต็มมือนี่จนแบบแดงจนก่ำหมดนะอ่าหนาวแฮงขนาดแบบอู้นี่ใส่เสื้อสองซ้อนอะไรนี่แต่ว่าก็ยังแบบหนาวเย็นแฮงอากาศอยู่เมืองรองนี่ก็ปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกยางพาราเนาะกรีดยางแล้วก็ปลูกอ้อยประมาณนี้อาชีพอยู่นี่ไปเดินทางต่ออีกประมาณสักหน่อยหนึงก็ฮอดเมืองสิงห์แล้วทุกคนบ่ไกลละเขาออกมาจากเมืองเมืองประมาณสิบโมงทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามโมงก็ยังเขายังบ่ฮอดออก
หนึ่งสองสามป้าโถเฮงไว้พุ่นน่ะ
<laughs> ออกในสิบโมงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สามโมงยังบ่ฮอด
ไปสู่ซนซะนะ
ไปกระแทได้เพราะว่าเขาก็บอกว่าแต่เมืองสิงห์ไปหาเมืองเมืองนี้ใช้เวลาสามถึงสี่ชั่วโมงพู้นนะ
เดี๋ยวนี้มันห้าแล้วคันออกแต่สิบโมงนะ
แม่น
เพราะว่าทางมันเปื้อนแห้งนะพวกเราต้องได้ขี่รถซ่าๆมา
อืม แม่น
ขึ้นรถ
เขาพากันเดินทางมาฮอดหมู่บ้านจาอูกเนาะทุกคนบ้านนี้บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านของชนเผ่าหยังแต่ว่าคือว่ามีรถอ่าอันนี้เขาเอิ้นรถหยังเอ่ย
ฮะ
สิบล้อ
รถดำ
รถดำ
รถดำอ่า
โอเคโอ้ย ร้านซ่อมแปลงรถจักรรถมิด เออ แล้วหมู่บ้านนี้แคมทางซื่อๆแต่ว่าต้องเข้าไปในลึกๆพุ่นอีก โอ้ทุกคนมื้อนี้อากาศหนาวแรง หนาวหลายเบิ่งสภาพ อากาศ อากาศแบบนี้บ่เหมาะกับการเดินทางเลย
เจ้าเชื่อว่าบ่หนาวสู้มือข่อยมาแต่หลวงพระบาง ข่อยมือข่อยไปหลวงพระบางแล้วข่อยหนาวหนาวนะ
บ่สู้แท้เพราะว่าตอนนั้นมันฝน
<laughs> ข่อยเปียกแน่ตอนนั้นตัวข่อยเปียก มือข่อยจนแข็งเบิด
อันนี้เฮาอันนั้นเด้เฮาแบบมันมันเย็นอยู่แต่ว่ามันมันบ่หนาวอะนะเออมันเย็นอยู่แต่ว่ามันบ่ บ่เปียกอะนะ
แม่น
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการตัดอ้อยเนาะทางตัดทางปลูก เอา อ้อยนี่ก็น่าจะส่งออกด้านจีนด้วย เออทุกคนฮอดแล้วสาวเมืองสิงห์ยินดีต้อนรับโอ้ย ก่อนสิฮอด ใช้เวลาป่าไปเกือบห้าชั่วโมง ทางมันยากแฮงทุกคนคอยมา อ้อบ้านโฮมใจ ค่อยค่อยหนาวหนาว อื้อโอ้ยวันนี้เรียกออกอีกแล้ว
อยากเสี่ยงดวงอีกเหรอ
อ้าวทุกคน สังเกตเนาะไผ่กระดังไฟผิงวะน้องไง โอ้หนาวหนาว อ้า สาวภูฮอดจะโดดแล้วสาวภูนี่เนาะ
คือสิฮอดแล้ว
ฮะ
คือสิฮอดแล้วติบ่
เขาฮอดโดดแล้วเหรอ โอ้นกนก หูจนอื้อเว้ย โอ้นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียน อันนี้ขวดเหรอ โอ้ นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนเลย หัวนะ
แม่ตลาดเหรอ
อู้ ไม่อยากรถ
สิเฮ็ดหยังกินได้เฮ็ดหยังกินบ่ได้หรอ บ่ได้มีหยังหลายซ้ำ
มีฟัก
ลาดแรง
ลาด
เออ
ตลาดน้อยๆชุมชนเนาะ ส่วนหลายอยู่หลวงน้ำทาน่ะก็สิมีปิ้งจีนแล้วก็จุ่มจีน ส่วนเป็นพวกประเภทต่ำนี่ ค่อยๆลงนิดนึง ค่อยๆลงนิดนึง
ฮะ
ส่วนเป็นพวกประเภทต่ำนี่อ่าส่วนหลายอู้รู้สึกว่า บ่ค่อยถึกปากอู้ปานใดอันเป็นพวกต่ำนี่กินอู้มักรสชาติปานใด แต่ว่ามันมันจะออกไปคล้ายๆเจ็บมือ
โอ้มือแข็งเจ็บมือห้อม
ทุกคนมันหนาวแฮงอะเดี๋ยวนี้นะ โอ้
รสชาติต่ำมันบ่โอเคโซอยู่เวียงนะโอ้มุมนั้น
โอ้ งามแฮงเนาะ
งามแท้งามว่ะ
โอ้ ปูเป็นหน่วยสลับซับซ้อนกันเออ
อ้างามอีหลี
รสชาติต่ำมัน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 บ่ปานใดว่าที่เป็นตำบักหุ่งหรือว่าว่าที่เป็นอิหยังมันน่าจะเป็นรสปลาแดกที่บ่ค่อยเข้าเอ่อที่เราบ่ลึงกินหลายกว่า ทุกคนก็สิใส่เสื้อแขนยาวกันหมดเลยเพราะว่ามันหนาวแฮง
นี่ตอนนี้เรามาฮอดอยู่ที่ตัวเมืองเมืองสิงห์แล้วทุกคนเนาะ แล้วก็ มาแวะซื้อแนวกินเพื่อที่ไปกินแรง อืมฮ้อนๆเลย
กินสองอันไปแล้วทุกคนกินอีก
<laughs> กินไปแล้วสองอันอันนี้เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
นี่ห้าพันอันนี้
ห้าพัน
นี่ห้าพันอันนี้
หกพัน
หกพันอันนี้ห้าพัน เอาอ่า
เอาตัวไหนเอา
แนวกินข้าวเดี๋ยวเอาบ่ประเภทข้าว
เอาเข้าห้าพันเราซื้อของกินน้อยนึงไป
โอเค เอาอีกอันหนึ่งบ่
หาไกลเหรอ
<laughs> เอาอีกอันหนึ่ง จ่ายเงิน
เอา
พี่บอกกันเลย
เอาแลกเงิน
จ้าจ้า แล้วพี่เหมือนกันเลย
มันฮ้อมันหนาวนะกินเอาน้ำร้อนคือว่าแซ่บ
อวสานใครแม่จัน อวสานบ่ได้กินจ้อย
อืม
ขออันนี้อีกอันหนึ่งซะหน่อยอันนี้เนาะ เพราะว่ามักมักกิน <laughs>
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไป เดี๋ยวสิไปซื้อแนวกินอีกเพื่อสิกินไว้กินแรง นี่ก็เป็นตลาดแรงเลยทุกคนเด้อตามที่อูเคยมาทายทุกเทื่อหนึ่งแล้วแต่ว่า อ่า อาจจะยังบ่ทันมาขายเถอะเพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันแรงแท้แท้จังโมงละ นี่ ประมาณสี่โมงยัง น่าจะประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมง เขาเจ้าจึงมาเปิดเพราะว่าทางนี้หากว่าเอาเครื่องมา เดี๋ยวสิไปซื้ออ่าอ่าอันนี้อีก เอาข้าวเหนียวในห้าพันกีบ
แสดงเป็นน้องกันหน่อยนี่
อันนี้อันเท่าไดนี่
สิบพัน
สี่พันกีบนะสินบะฮังนี่
สิบหมู
เป็ดได้ตัวเท่าไดนี่
โตหาสิบห้า
โอ้
เฮ้ยหนาว
เอาไข่เอาไข่เอาซะสนะ
ถามได้ถามว่าใช่เอาไข่ยังบ่ ให้ด้วยเขาเดี๋ยว
นี่ฮะ
สองพัน
มาสองหน่วยเนาะ
สามซะสามร้อยห้าว่ะ
ทำไมห้าม
ว่าหยอกไปซื้อบุตอดอก ไข่แพงซองนี้
<laughs> แม่น
อ๋อสามหน่วย
โอ้ยหนาวดิแม่เดี๋ยวก็ก่อนแล้วหนาวตอนนี้พวกเราซื้อของกินเนาะซื้อข้าวซื้อไข่แล้วก็ ซื้ออีหยัง กินมะยุมะยะนะเพราะว่าเขากินข้าวซอยอิ่มๆมาได้แล้วยังบ่อยากเข้าเพราะว่า อูนี่ซัดซาลาเปาไปแล้วสองก้อน ตลาดแลงนี่รู้สึกว่ามื้อนี้คือว่าบ่มีคนมันยังบ่ทันค่ำบ่คนก็เลยบ่ทันมาเทื่อเพราะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงยังเนาะ ตอนนี้ตุ้ยก็กำลัง ลมโทรศัพท์อยู่ <laughs> ตุ้ยเดี๋ยวค่อยออกไปย่างทาอยู่นอกเด้อ
โอเค
เดี๋ยวอูสิย่างออกไปทาตุ้ยอยู่นอกแต่ว่าตลาดแลงนี่ มื้อนั้นมาหั้นมันมันจะค่ำๆแล้วจังค่อยแบบว่ามีคนมาขายเครื่องหลายแต่ว่าส่ำนี้ก็ยังบ่ทันมีคนมาขายเครื่อง เครื่องขายก็สิเป็นประเภทพวกผักพวกหอยพวกอันเด้อ อันนี้เป็นทางหน้าเฮือนนี่เป็นเฮือนไอ้แม็กเนาะผู้ที่อ่าอูกับตุ้ยไปแวะกินข้าวนำเพิ่น อันนี้ก็เป็น ตัวเมืองเมืองสิงห์เลยเนาะมองทางนั้นก็สิเป็นห้อง การแถลงข่าวและวัฒนธรรมและท่องเที่ยวไม่อย่างสักอย่างนี่แหละ <sighs> อ่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อเนาะก็คือมื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปซื้อไข่แล้วสิไปฝากให้แม่จันเนาะเพราะว่าไข่เมืองรองนี่เป็นไข่ที่แซ่บแต่ว่า ไปแล้วบ่มีเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกสี่ห้ามื้อแล้วก็บ่มี เขาเจ้าบ่ได้ตากไข่ไข่นี่มันมันแซ่บอะนะมันเลยเฮ็ดให้แบบว่าเวลาเวลาอันเฮ็ดแล้วก็สิมีคนมารับซื้อหรือว่า มีคนมารับซื้อแล้วก็มีเอาไปขายตลาดก็ได้ขายดีเฮ็ดขายมือต่อมือนะกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพร้อมบรรยากาศตอน ตอนแรงๆอยู่เมืองสิงห์เนาะคนรถก็หลายๆนี่ตามที่เห็นเลย